สำหรับเปลตัวที่ริดอย่างเปลมุ้งเนี่ยนะครับริดไลน์ ของเปลอ่ะ มันปรับไม่ได้ เวลาเจอระยะแคบแล้วมุ้งหย่อน วิธีทำให้มุ้งตึงคือเราเพิ่ม carabiner เข้าไป ใส่แบบนี้ แล้วมันนอกจากไปทำให้เปลตึงแล้วอะ มาแขวนของได้ด้วยนะ ตัวเนี้ย มันอยู่ใน tarp ใน tarp ผมมีให้3ตัว นอกจากปรับระยะได้ เราก็มาปรับระยะของเปลได้อีก ถ้าไม่พอก็เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ถ้ายังตึงไม่พอ พอยังไม่พอ โอเค